วันนี้ก็เอาปืนของน้าท่านหนึ่งนะครับจำชื่อไม่ได้ เอ่อ ที่ เขาให้พิมพ์ตีตรงเซฟว่า โอ วี อี เอ็น สอง นะครับ ส่งพันท้ายมาทำ ปืนแต่งเต็มสูตรนะครับ ปีกซุปเปอร์ มาลองให้หน้าเขาเรียบร้อยแล้วยิงนัดแรกไปแล้ว นี่ให้ ยิงไปแล้วดึงปลาไม่อยู่ก็เลยให้ ให้เจ้าถิ่น พวกพวกเขาเอา เอา เรือออกไปตามนะครับ ไปไกลหลายกิโลเหมือนกัน ก็ได้มาแล้วนะครับ อันนี้ช่วงชักเจ็ดสิบสองนะครับนะ ปีกซุปเปอร์ยางสิบห้าเหลือง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานเขากำลัง เอาเรือเข้ามาแล้วครับ นี่พันท้ายก็ส่งมานะครับ ผมไม่ได้ทำนะครับ แต่ก็โอเคครับสวยดีเหมือนกัน เดี๋ยวเจอกันครับ นี่ครับ
นี่มันทะลุดีเลยนี่มาเนี่ย
ผลงานที่ยิงนะครับ
เดี๋ยวเอาคือเอาคือไปขายบนนะให้หนิมนอนเกี้ยงหน้าถ่าย
เป็นลูกสองเงี้ยงเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ให้หยอยมันนอนแล้วถ่ายกูก็หยอย
ผมบอกแล้วว่าผมเห็นเงาหลังมันน้ำตาลน้ำตาล
รอเลยวะเถอะ
ยิงแม่งเลย
บอกว่าบอกว่าใหญ่เท่าไหร่แล้วไฟเบิร์กอยู่วะนู่น
ทะลุ ทะลุออกท้องเลยอะ
น่าจะทะลุนะ
ไอ้อันนี้นี่
เออ
ปะ
อ๋อสมวกครับอ๋ออันนี้สมวกครับ
หมวก ตั้ม
อ๋อ
เข้าไว้ครึ่งดอก
อ๋อนี่ครับ ลูกสองเงี้ยงนะครับนี่
เข้าประมาณนี้
อันนี้ได้หน่วยล่าสวาทออกไปตามกันหลายคุ้งน้ำเลย นี่ครับ นี่ได้พวกเพื่อนฝูงกลุ่มใหม่เกิดขึ้น กี่โลได้ฮะเนี่ย ดูไม่กล่าวไม่ถูกเลยเนาะ
กะ
โอเค
ห้าสิบหน้ามีมั้ง
เดี๋ยวก็รู้กี่กี่คนยก แต่สองคนยกก็ห้าสิบ
น่ารักจัง
นี่ครับ
หลามของจริงใช่ไหม
อืม นี่รอยยิงครับ ยางไม่ต้อง
นี่เดี๋ยวผมรีวิวให้
นั่นมากเจอปีกซุปเปอร์เข้าไป
น้องรีวิว
อันนี้น้องเขาหนักร้อยกิโลนะเนี่ย
ร้อยโลครับ
<laughs> น้องหนักร้อยกิโลเนี่ย
น้องนี่น้องนี่ น้องนี่
แบกน้ำหนักตัวเองไม่ไหวอ่ะ
สุดๆ
แบกน้ำหนักตัวเองไหม
มันหนักกว่าผมเปล่าวะเนี่ย
โอเคครับนะเจิมได้สวยงามมาก
ตัวนี้ยิง
เดี๋ยวนกถ่ายเดี๋ยวส่งให้เขามา
ยิงนัดแรก